แก้วไหมทองสหชาติร่วมกับเข้าแก้วและไหมเงินค่ะ แก้วเม็ดนี้นะคะ เป็นแก้วจากบ่อโป่งหลวง อำเภอเถิน จังหวัดลำปางค่ะ มีขนาดเม็ดอยู่ที่2 คูณ 2.5 เซนติเมตรค่ะ เม็ดนี้นะคะมีความสวยใสไร้ตำหนิค่ะ และที่มีความพิเศษและแปลกตามากเลยนะคะ ก็คือการขึ้นของหน่อเข้าแก้วค่ะในเม็ดนะคะ นับรวมแล้วนะคะจะเป็นเม็ดเล็กๆค่ะที่มองดูนะคะเข้าไปมีอยู่ 6 หน่อค่ะ มุมนี้จะมีอยู่ 4 หน่อนะคะ และด้านนี้มีอีก 2 หน่อค่ะ เป็นหน่อเล็กๆค่ะ แปลกตามากเลย มีความสวยงามนะคะ เม็ดขนาด2 คูณ 2.5 เซนติเมตร เหมาะสำหรับขึ้นเรือนเป็นแหวนชายหรือว่าแหวนหญิงทรงเรือนใหญ่ได้ค่ะ ภายในแก้วนะคะ เรานำมากลิ้งกับแสงเราจะเห็นค่ะว่ามีประกายของไหมทองและไหมเงินสะท้อนออกมาให้เราเห็นค่ะ มองลอดเข้าไปนะคะ ตรงพื้นแก้วค่ะ เราจะเห็นค่ะว่ามีหน่อแก้วนะคะ หน่อเข้าแก้วสีทองค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งหน่อค่ะ และด้านนี้นะคะ ถ้าเรากลิ้งมาดูเราจะเห็นอีก 4 หน่อค่ะ 1 2 3 และ 4 นะคะ เป็นหน่อแก้วหน่อเล็กๆที่อยู่ข้างล่างค่ะ นี่คือด้านหลังแก้วนะคะ ด้วยเหตุว่ามีตรงขรุขระตรงนี้นะคะ ก็คือหน่อแก้วนั่นเองค่ะ เนื้อแก้วใสค่ะ มองลอดเข้าไปนะคะ เราจะเห็นเลยค่ะว่ามีประกายสวยงามที่สะท้อนออกมาให้เราเห็นนะคะ ถือว่าแก้วเม็ดนี้นะคะมีอิทธิคุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลยค่ะ ถือว่าเป็นแก้วสามกษัตริย์นะคะ มีไหมทอง ไหมเงินและเข้าแก้วค่ะ เข้าแก้ว 6 หน่อเลยนะคะ สวยงามมากและแปลกตามากเลยค่ะ ได้อิทธิคุณของแก้ว 3 ประเภทเลยนะคะ ถ้าหากท่านใดค่ะชื่นชอบแก้วที่มีแก้วหลากหลายประเภทรวมตัวกันอยู่ในเม็ดเดียวกันนะคะ เม็ดนี้ถือว่าให้อิทธิคุณที่ค่อนข้างจะโดดเด่นมากเลยค่ะ ทั้งไหมทองไหมเงินและเข้าแก้วนะคะ ถ้าหากท่านใดนะคะสนใจแก้วชิ้นนี้นะคะ ท่านสามารถที่จะสแกน QR Code บนหน้าคลิปค่ะ ติดต่อสอบถามกับแอดมินได้โดยตรงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ